สวัสดีค่ะโปรดไปฟังช่องน้องปาริชาสาวไทยในนอร์เวย์นะคะ เขาเล่าถึงผู้หญิงคนหนึ่งช่วยเหลือผู้หญิงไทย แล้วผู้หญิงไทยก็ ทำสิ่งที่ไม่ดีกับเขา ไปฟังกันเอาเองนะคะว่าเรื่องราวเป็นยังไงนะคะโป๊ดมีเรื่องทำนองเดียวกันแต่ไม่เหมือนกัน <laughs> มาเล่าให้ฟังนะคะ เป็นเรื่องของโป๊ดเนี่ยแหละ ย้อนกลับไปนะคะ เมื่อตอนที่โบ๊ทมาอยู่ที่นี่ได้สักปีหนึ่งหรือ2ปีนะคะ ปัจจุบันนี้โบ๊ทอยู่ปีที่เกือบเกือบ17แล้ว16ปีกว่าๆนะคะโบ๊ทก็ดูในอินเทอร์เน็ตนี่แหละ ก็มีกลุ่มคนไทยที่อยู่ในอเมริกานะคะ ตอนนั้นเนี่ยยังไม่ได้เข้า Facebook กันมากนักนะคะ มีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ย ประกาศว่ามีความลำบากและเดือดร้อนเนื่องจากไม่มีที่อยู่นะคะ จะเลิกกับสามีหรือที่พักที่อยู่ที่เช่าอยู่มีปัญหาหรืออย่างใดสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละ เขาก็ไม่มีที่อยู่ด้วยความที่เราเพิ่งย้ายมา เราก็มีความเห็นอกเห็นใจคนไทยด้วยกันใจดี <laughs> โดยที่ไม่ได้นึกถึงสภาวะของตัวเองหรือสถานะของตัวเอง <laughs> ว่าเป็นยังไงนะคะโป๊ดก็ติดต่อกับเขานะคะ ด้วยข้อความนะ ไม่ได้โทรคุยกันหรอก เพราะโป๊ดเนี่ยเป็นคนที่ระแวง <laughs> จะใช้ความว่าระมัดระวังก็ไม่เชิงนะคะ ระแวง โป๊ดไม่ได้ไว้ใจใครง่ายๆ แต่โป๊ดเป็นคนใจดีนะ ชอบช่วยเหลือคน เมื่อเจอเหตุการณ์มาเยอะโป๊ดก็เปลี่ยนเป็นโป๊ดทุกวันนี้โป๊ดไม่สนใจหรอก หน้าอิฐหน้าพรม <laughs> โป๊ดไม่สนใจใครเลยนะคะ เป็นคนเห็นแก่ตัวแล้วนะคะ ณ ตอนนั้นเนี่ยโป๊ดก็เสนอให้ความช่วยเหลือเขาไปว่า ถ้าไม่มีที่อยู่เนี่ย มาอยู่ที่บ้านรถก็ได้นะ อยู่ได้ชั่วคราวนะคะ แล้วแถวบ้านเนี่ยก็มีร้านอาหารร้านขายของเยอะแยะเลย ไปสมัครหางานทำน่าจะได้แหละ เขาอยู่ต่างรัฐนะคะ ไม่ได้อยู่รัฐเดียวกับโอ๊ตนะ เขาก็บอกว่าอุ๊ยดีใจจังเลยขอบคุณมากๆ คือซึ้งใจนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยโอ๊ตก็นึกถึงแล้วเขาจะเดินทางมายังไงล่ะ โอ๊ตก็บอกเขาไปว่า แล้วพี่เนี่ยขับรถมาเองนะผมเป็นคนบอกพี่อะต้องขับรถมาเองนะ เพราะโอ๊ตอะช่วยได้แค่ที่พักนะ จะให้โอ๊ตไปขับรถไปรับอย่างเงี้ยโอ๊ตไม่ได้นะ แล้วเรื่องเงินโอ๊ตก็ช่วยไม่ได้ด้วยนะ แล้วพี่มาพักบ้านโอ๊ตเนี่ย พี่ก็พักได้แค่ชั่วคราวนะ อยู่ยาวๆไม่ได้นะ เริ่มคิดหลังจากที่เสนอความช่วยเหลือไปแล้วนะคะ พี่เขาก็ตอบมาว่ารถพี่มันเก่าแล้ว สภาพมันไม่น่าจะไปไกลได้ผมก็ไม่ได้คิดอะไรนะตอนนั้นนะแต่ตอนเนี้ยเราคิดเขาน่าจะอยากจะให้ช่วยออกค่าตั๋วเครื่องบินหรือไม่ก็ขับรถไปรับเขานั่นแหละเพราะอะไรเพราะเขาอะพูดไว้ก่อนแล้วว่าเขาว่าไม่ค่อยมีเงินผมก็บอกว่าไปรับไม่ได้หรอกพี่พี่ต้องมาเองแล้วเขาก็พูดถึงว่าเงินเขาอะมีน้อยไงเขาก็ถามว่าแล้วที่บ้านโน้ตอะมีอะไรบ้างในห้องอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าอ๋อไม่มีอะไรหรอกพี่บ้านโอ๊ตบ้านเล็กๆแคบๆในห้องก็มีของเยอะแยะเลยมีเตียงให้นอนพี่อยู่ได้ใช่ไหมล่ะเขาก็บอกก็ได้ไม่เป็นไรหรอกอยู่ได้แล้วพี่จะอยู่นานแค่ไหนล่ะเขาก็บอกไปได้เขาก็บอกก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพี่จะสมัครงานได้เมื่อไหร่ยังไงบอกโอ๊ยแถวบ้านโอ๊ตอะ ร้านเยอะพี่มาสมัครเถอะแล้วหลังจากที่คุยแล้วเนี่ยก็นึกถึงว่าเรายังไม่ได้คุยกับเจ้าของบ้านเลย <laughs> คือมิสเตอร์นะคือสามีเนี่ยแล้วเราตัดสินใจไปเองเนี่ยเขาจะโอเคหรือเปล่า โอก็เลย เล่าให้มิสเตอร์ฟังก่อนว่าไปเจอผู้หญิงไทยเขามีความเดือดร้อน I ก็เลยบอกเขาว่าจะช่วยเหลือเขาให้เขามาอยู่ที่บ้านเราได้มิสเตอร์ก็ทำหน้ากระอิกกระอ่วนไม่โอเคแต่ก็ไม่ปฏิเสธนะโอก็ดูสีหน้ามิสเตอร์แล้วก็บอกว่าอยู่ไม่โอเคใช่ไหมเราไม่มีห้องให้เขาอยู่ดูบ้านเราสิบ้านเราเล็กนิดเดียว ห้องเราก็เล็กๆเขาอะเป็นคนที่ไม่โอเคที่จะให้คนอื่นเข้ามาเพราะเขาต้องการความส่วนตัวโอก็เลยบอกว่าก็ไม่เป็นไรถ้าอยู่ไม่โอเคอะแต่อยู่รับปากเขาไปแล้วไม่ใช่หรอบอกไม่เป็นไรไอโอเคเดี๋ยวไอไปบอกเขาว่าเราไม่สะดวกโอก็เลยไปบอกพี่เขาว่าต้องขอโทษด้วยเพราะว่าตอนที่ตัดสินใจไปเนี่ย ลืมคิดไปว่าต้องถามสามีก่อนบ้านเล็กอะพี่สามีก็ไม่โอเคที่จะให้คนแปลกหน้ามาอยู่ด้วยต้องขอโทษพี่ด้วยนะคะเขาก็เงียบไปเลยไม่ติดต่ออีกเลยโบก็คิดของโบ๊ทเองว่าเขาอาจจะนะคิดว่าเราอะเป็นคน โลเล เป็นคนพูดกับกอกบอกจะช่วยแล้วก็ไม่ช่วยก็ไม่เป็นไรนะโบ๊ทก็ยอมรับสิ่งนั้นได้นะคะแล้วหลังจากนั้นอีกวันหนึ่งเขาก็มาโพสต์ว่าเขาเนี่ยได้รับการช่วยเหลือจากผู้หญิงไทยคนหนึ่งอยู่ใน เมืองเดียวกับเขาเนี่ยแล้วก็อยู่ไม่ห่างมากบ้านหลังใหญ่ สามีก็ใจดีเขาก็ไปอยู่ด้วยแค่นั้นโบ๊ทก็ไม่ได้ติดตามว่าเขาจะอยู่นานแค่ไหนยังไงอะไรหรือเปล่านะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องของโอ๊ตนะก็ทำให้โบ๊ทคิดว่าไม่ว่าจะทำอะไรเนี่ยอย่าลืมว่าเราไม่ได้ตัดสินใจได้คนเดียวเราต้องปรึกษาสามีเราด้วยแล้วบ้านเราก็ไม่ใช่บ้านหลังใหญ่นะเราต้องคิดด้วย <laughs> คิดได้คิดหลังก่อนนะคะอีกเรื่องนึงเป็นเรื่องของเพื่อนกันนะคะไม่เคยเจอกันเพื่อนกันใน Facebook ขอปรึกษา ถามว่า มีเพื่อนของเราเนี่ยสนิทกันมากเลย อยู่ในรัฐเดียวกับเราด้วย เราก็รู้จักกันเนี่ยแหละ มาขอให้เซ็นค้ำประกันรถหน่อย เพื่อนจะซื้อรถ โอ๊ตว่าเราเซ็นดีไหมอ่ะ โอ๊ตก็แนะนำแต่ยังไม่ได้บอกว่าแนะนำถามเพื่อนว่า แล้วทำไมถึงจะไม่เซ็น หรือทำไมถึงไม่แน่ใจ เพื่อนคนที่ถามก็บอกโอ๊ตว่า เพื่อนเนี่ยสนิทกันมาก ก็อยากจะเซ็นค้ำประกันช่วยเหลือเพื่อนนี่แหละ แต่เราก็นึกไปว่าแล้วถ้าเพื่อนเบี้ยวไม่ยอมผ่อนรถล่ะ แล้วประกันน่ะก็ต้องมาเรียกเก็บจากเรา ก็จะไปกระทบกับสามีเราด้วย เราไม่อยากให้มีอะไรมากระทบกับสามีเรา เราก็เลยไม่แน่ใจว่าเอ๊ะจะช่วยดีหรือไม่ช่วยดี โอก็เลยบอกไปว่าถ้านึกถึงแบบนี้แล้วเนี่ยก็ปฏิเสธเขาไปเถอะ เพราะว่าถ้าเขาไม่ส่งรถจริงๆ ก็จะมีผลกระทบกับสามีเราจริงๆนั่นแหละ แล้วถ้าเราแคร์สามี เราก็ไม่ต้องช่วยเหลือใคร เพราะอยู่ที่เนี่ยเราก็ต้องแคร์สามีเราเป็นอันดับหนึ่งก่อน เพราะสามีเราเป็นคนที่ดี แล้วก็เป็นคนที่ดูแลเราดีอย่างเงี้ยนะ เพื่อนคนที่ถามก็บอกกลับมาอีกว่า แต่เพื่อนคนนี้สนิทกับเรามากเลยนะ ถ้าเราปฏิเสธเขาไปอ่ะเขาก็ต้องเสียใจ แล้วเดี๋ยวเขาก็เลิกคบกับเราโอก็บอกไปว่าเพื่อนน่ะ ถ้าเขาสนิทและเข้าใจเราจริงๆอะนะ เขาไม่โกรธหรอก แต่ถ้าเขาโกรธและไม่พอใจแล้วเขาจะเลิกคบ ก็เลิกคบไปเถอะไม่เป็นไรหรอก เพราะว่าสามีสำคัญกว่าเพื่อน ณ ตอนนี้นะคะ เพราะว่าสามีเป็นคนที่ดูแลเราดี อยู่ด้วยกันดี แล้วเราก็นึกถึงผลกระทบที่ถ้าเกิดแบบไม่ดีแล้วกระทบกับสามีเรา เราก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นเช่นนั้นนะคะ แล้วหลังจากนั้นเพื่อนก็บอกว่า เราไปปฏิเสธแล้วว่าเราไม่ค้ำประกันให้ เพื่อนเราก็ไม่ได้ว่าอะไร เขาก็บอกไม่เป็นไรเข้าใจ เห็นไหมอย่าคิดไปเอง <laughs> อย่าคิดตีตัวไปก่อนว่าจะเกิดเหตุไม่ดีถ้าปฏิเสธเพื่อนนะ อีกเรื่องนึงอันนี้เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับตัวเองนะคะ หลายปีมาแล้วนะคะ ตอนที่มาอยู่ใหม่ๆแหละ มีน้องคนหนึ่งอยู่รัฐเดียวกัน แต่ตอนนี้น้องเขาย้ายไปอยู่ที่อื่นนานแล้วนะ น้องถามว่าพี่โอ๊ตเพื่อมีบัญชีธนาคารที่นี่ไหมอ่ะ มี แต่ไม่มีตังค์เยอะหรอกนะ น้องบอกว่าไม่เป็นไรพี่โอ๊ต พี่โอ๊ตหนูยืมธนาคารพี่อ่ะโอนเงินไปให้ที่บ้านหนูก่อนได้ไหม เดี๋ยวหนูจะโอนเงินเข้ามาให้ แล้วพี่ก็โอนไปให้ที่บ้านหนูที น้องเนี่ยแอบสามีโอนเงินไปที่บ้าน เพราะสามีเนี่ย ไม่เข้าใจว่าทำไมจะต้องโอนเงินให้กับที่บ้าน ทำไมที่บ้านไม่ทำมาหากินไม่หาเงินเอง น้องก็อธิบายให้สามีฟังแล้วว่าที่บ้านเขาก็ทำมาหากินหาเงินเอง แต่ฉันน่ะเป็นลูกฉันก็อยากจะให้เงินพ่อแม่ สามีก็ไม่เข้าใจสุดท้าย น้องก็ต้องแอบแอบส่ง แต่น้องเป็นคนทำงานหาเงินเองได้นะ อันนี้คือเรื่องของเขานะคะ เรื่องที่เกี่ยวข้องกับเราคือเรื่องธนาคาร โอก็คิดไปคิดมาไม่ดีกว่า ไม่สะดวกก็ปฏิเสธน้องเขาไปนะ ถึงแม้ว่าน้องอ่ะจะเอาเงินเข้าธนาคาร แล้วก็โอนออกไปจากธนาคารเราก็ตาม โอ๊ตคิดเองว่า ธนาคารบัญชีเราอ่ะ มันก็เป็นส่วนตัวเราอ่ะ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้มาเอาเงินเราอ่ะ แต่เขาก็ต้องมายุ่งเกี่ยวกับบัญชีธนาคารเราอ่ะ เราไม่โอเคอ่ะ ถ้าเป็นญาติพี่น้องกันอ่ะ ถ้าเป็นน้องสาวที่สนิทสนิทกันเลยเงี้ย โอ๊ตโอเคนะ แต่ถ้าเป็นน้องสาวหรือลูกพี่ลูกน้องที่ไม่ได้สนิทกันมาก โอ๊ตก็ไม่โอเคนะ โอ๊ตก็ปฏิเสธ แล้วนี่เป็นเพื่อนที่ก็ไม่ได้สนิทมากเลยนะคะ โอ๊ตก็ไม่โอเค โอ๊ตก็ปฏิเสธไป เพราะปกติแล้วเนี่ย โอ๊ตก็ไม่ได้พูดคุยอะไรกับน้องเขาเยอะมากนักไง แล้ววันดีคืนดีเขาก็มาขอให้ช่วยแบบนี้ โอ๊ตก็ไม่โอเคนะ เรื่องที่อยู่ก็เหมือนกันนะ บางคนเขาก็มาขอใช้ที่อยู่เป็นการชั่วคราว เราก็โอเคให้ได้ เมื่อเขามีที่อยู่แล้ว แล้วเขาก็มาเอาที่อยู่เรา มีบางคนเนี่ยเขาย้ายที่อยู่บ่อย แล้วเขาเนี่ยไม่มีที่อยู่เพื่อจะรับจดหมายรับเอกสาร ก็มาขอว่าขอที่อยู่เราอะรับจดหมายรับเอกสาร เพราะเขาย้ายไปย้ายมาไม่มีที่แน่นอน ก็โอเคได้ แล้ววันหนึ่งได้รับจดหมายของทางรัฐบาลที่เนี่ย คือเขาไปติดต่ออะไรไม่รู้เกี่ยวกับทางราชการทักอย่างหนึ่งอะแล้วเขาก็เอาที่อยู่เราอะ เป็นที่อยู่ที่เขาพักอาศัย แล้วก็มีการติดต่อมาตอนนั้นเนี่ย เคือง เพราะว่าตอนที่คุยกันเนี่ยคุยแค่รับเอกสารจดหมายแล้วอยู่ๆมีทางราชการติดต่อมาเงี้ย ก็เลยเคืองไม่โอเค ก็บอกเขาไปว่าไม่โอเค ให้เปลี่ยนที่อยู่ใหม่ เขาจะไม่พอใจยังไง ไม่รู้ไม่สนใจที่นี่คือที่อยู่บ้านเรา เราไม่โอเค เราก็บอกไป <laughs> จบแล้วเล่าให้ฟังเรื่องเท่านี้แหละค่ะที่มีความเกี่ยวข้องกับตัวของโอนะคะ แล้วโอก็เป็นคนที่เห็นแก่ตัวนะคะ <laughs> เล่าให้ฟังถึงความเห็นแก่ตัวของตัวเองนะคะ เพราะว่าการที่เราใจดีมากๆนะ แล้วถ้าเราใจดีกับคนที่ไม่คิดถึงใจเขาใจเราอย่างเงี้ย นึกถึงแต่ใจตัวเอง ไม่นึกถึงใจเราว่าอย่างเงี้ย เราก็จะมีปัญหาเข้ามาหาเรานะคะ ไปแล้วนะ <laughs> ขอบคุณที่มาฟัง บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ